สวัสดีครับ วันนี้มารีวิวนะครับ Honda นะครับ CB 300R นะครับผม สภาพดีนะครับคันนี้สวยๆเลย สีเทาเดิมโรงงานนะครับ รถพร้อมใช้งานทุกอย่างนะครับ ทางร้านตรวจเช็ค service ให้หมดแล้วนะครับผม เดี๋ยวมาดูโดยรวมรอบคันกันนะครับ มีท้ายสั้นนะครับผม แบบพับได้นะครับ ท่อเดิมนะครับผม ล้อยางเดิมๆนะครับ ดอกเหลือๆเลย สวยๆนะครับ ตัวรถโดยรวมสะอาดมากนะครับผม เครื่องยนต์นะครับ เดิมๆพร้อมใช้งานนะครับ สวยใสนะครับ ชุดสีนะครับ สวยๆไร้ริ้วรอยเลยนะครับ ตรงนี้ เป็นสีบรอนซ์เทานะครับ ด้านข้างมีรอยขีดข่วนนิดหน่อยนะครับ ตามการใช้งานบ้าง โดยรวมประมาณนี้เลย มีกระจกปลายแฮนด์นะครับ คันนี้กุญแจให้มา2ดอกนะครับ รถมือเดียว ไมล์อยู่ 11,000 โลนะครับ ไมล์น้อยนะครับคันนี้ เครื่องยนต์นะครับ เงียบๆเลย สะอาดใหม่มากนะครับคันนี้ใช้ได้ไปคุ้มๆเลยนะครับ คันนี้นะครับผมเปิดขายนะครับ อยู่ที่ 68,900 บาทนะครับ มีพร้อมเล่มเอกสารครบนะครับ ใครสนใจก็ติดต่อมาด้านบนได้เลยครับ